รายวิชางานสื่อสารสาธารณะเพื่อหาทางออกของสังคมถ่ายทอดความรู้โดยคุณนาตยาแวววีระคุปผู้อำนวยการศูนย์สื่อสารวาระทางสังคมและนโยบายสาธารณะคุณทิตินพโกมลนิมิผู้เชี่ยวชาญการสื่อสารคุณชลทิศแก้วประเสริฐสมผู้ชำนาญการอาวุโสคุณอรุชิตาอุตุมะโพคินบรรณาธิการข่าวคุณธนพลเลิศธนาผล โปรดิวเซอร์อาวุโสคุณพงเมธล่องเส้งผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวคุณนัทพลภาลาละชุนผู้ช่วยโปรดิวเซอร์คุณจัสิธรสุขบทผู้สื่อข่าวและคอนเทนต์ครีเอเตอร์รายวิชานี้เน้นให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายของ Solution อนด์ซีวิ r เจอร์นัลิเข้าใจกระบวนการพัฒนาข่าวจาก Human นอินเท s รสู่พับ l i กอินเท e ร t เข้าใจข่าวและเนื้อหาการศึกษาในมุมมองของ Solution and Civic Journalism รวมไปถึงเข้าใจการนำเสนอข่าวและเนื้อหาเชิงนโยบายภายในรายวิชาประกอบด้วยเนื้อหาที่เข้มข้นทั้งพื้นฐานและเฉพาะทางอาทิสื่อสาธารณะกับแนวทาง Solution and Civic Journalism กระบวนการพัฒนาข่าวจาก Human Interest สู่ Public Interest และ Public Policy จดก,กรวานข่าวสารเพื่อขับเคลื่อนวาระทางสังคมข่าวและเนื้อหาของคนใช้ขอบ ข่าวและเนื้อหาของการศึกษาในมุมมองของ Solution and Civic j o u r n a l i s m วิธีการนำเสนอข่าวเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายเวทีสาธารณะพื้นที่การสื่อสารเพื่อหาทางเลือกของสังคมสารคดีเรื่องเล่ากระแทกใจสะเทือนถึงพฤติกรรมสร้างบทสนทนาใหม่การผลิตสารคดีในแบบติ a c t i v e การสร้างเรื่องเล่าจากข้อมูลให้เข้าใจง่ายผ่านวิชกราฟิกแบบต่าง ค้นข้อมูลจาก Open Data เพื่อใช้ในการเล่าเรื่องบทสรุปทานมีเดียเรื่องเล่าไม่รู้จบงานสื่อสารสาธารณะเพื่อหาทางออกของสังคมเป็นแบบไหนอย่างไรเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ